อุตุประกาศเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด ธันวาคม ส่วนหลังจากนั้นติดตามอัปเดตการเกิดพายุสองลูก ลูกไหนจะเข้าไทย พี่น้องทั้งทางภาคอีสานและภาคใต้ดูคลิปนี้ด่วนค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆ มาอัปเดตข่าวสภาพอากาศของประเทศไทยค่ะ มีประกาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่าง มีผลกระทบในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด ธันวาคมนี้ค่ะ โดยหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง ใกล้เกาะบอร์เนียวประเทศมาเลเซีย มีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางตะวันตก เข้าปกคลุมประเทศมาเลเซีย ส่งผลให้ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด ธันวาคม ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด ธันวาคม บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคม บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่งสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังค่อนข้างแรง โดยทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะนี่เป็นประกาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก หรือว่าฝั่งอ่าวไทยนะคะ แต่ในส่วนของทางอันดามันค่ะ ก็ต้องเตือนพี่น้องที่อยู่ในช่วงจังหวัดตรังสตูลด้วยนะคะ เนื่องจากก็จะได้รับอิทธิพลจากตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนี้เช่นเดียวกัน ก็อาจจะทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงดังกล่าวด้วยค่ะ ส่วนหลังจากที่หย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้นะคะ เคลื่อนผ่านประเทศมาเลเซียไปแล้วและก็จะลงสู่ช่องแคบมะละกาค่ะ หลังจากนั้นช่วงวันที่ สิบแปด ธันวาคม บริเวณทะเลจีนใต้จะมีพายุอีกลูกหนึ่งนะคะ ที่เคลื่อนข้ามมาจากประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ และเคลื่อนขึ้นสู่ด้านบนค่ะ แต่เนื่องจากเมื่อเจอกับมวลอากาศเย็นทำให้พายุนี้ค่อยๆอ่อนกำลังลงพี่น้องทางภาคอีสานที่คอยติดตามข่าวในเรื่องของพายุที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ หลังวันที่ สิบแปด ธันวาคม ก็วางใจได้เลยนะคะ พายุไม่มีผลกระทบต่อภาคอีสาน รวมถึงโอกาสที่จะเกิดฝนในช่วงนั้นก็เป็นไปได้ยากด้วยค่ะ กลับมาดูต่อกันที่ภาคใต้ค่ะ หลังจากที่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง เคลื่อนผ่านประเทศมาเลเซียลงช่องแคบมะละกาไปแล้วนะคะ หย่อมตัวนี้ก็จะเคลื่อนตัวไปยังบริเวณหัวเกาะสุมาตรา และจะมีการพัฒนาตัวฟอร์มตัวขึ้นกลายเป็นพายุค่ะ ซึ่งประมาณวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ก็จะเห็นรูปร่างที่ชัดเจนขึ้นนะคะ และในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคม พี่น้องทางภาคใต้ฝั่งอันดามัน ให้เฝ้าติดตามสภาพอากาศให้ดีนะคะ เพราะถ้าหากเป็นไปตามแบบจำลองนี้ ก็จะเกิดฝนตก แล้วก็ตกหนักบางแห่งตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปค่ะสำหรับในส่วนของประเทศไทยตอนบนค่ะ พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า ธันวาคม โดยในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า ธันวาคม บริเวณความกดอากาศสูงระลอกใหม่จากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ธันวาคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยจะมีกำลังอ่อนลง ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกบางในตอนเช้า แต่ยังคงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาว หลังจากนั้นในช่วงวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ธันวาคมบริเวณความกดอากาศสูงระลอกใหม่ อีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปไปฟังข้อมูลวิเคราะห์ล่าสุดค่ะ จากดร.วัฒนาการบัว ผู้อำนวยการกองพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยา เป็นการยืนยันข้อมูลเพื่อเตือนพี่น้องทางภาคใต้ให้เฝ้าระวังฝนตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ
ฝนก็จะเริ่มมีอิทธิพลกับบ้านเราคือตอนหย่อมโลตัวนี้ขยับมาทางทิศตะวันตกนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งจะมีฝนนะฮะในภาคใต้สามจังหวัดปัตตานีนราธิวาสยะลานะครับหรือไม่สงขลาช่วงวันตั้งแต่วันที่สิบห้าตอนประมาณสัก สิบหกตีหนึ่งชัดขึ้นนะฮะต่อมาก็สิบหกตอนเจ็ดโมงเช้าเยอะเลยสิบหกตอนบ่ายก็มีฝนใน สามสี่ จังหวัดก็คือนราธิวาสปัตตานียะลาสงขลานะฮะแล้วก็ สตูลด้วยนะครับ ต่อมาวันที่สิบหกวันพฤหัสช่วงทุ่มหนึ่งก็มีฝนตกนะครับ ต่อมาวันที่สิบเจ็ดตอนตีหนึ่งก็มีฝนตกนะฮะสิบเจ็ดตอนเจ็ดโมงเช้าก็มีฝนตกหนักนะครับจากอิทธิพลของหย่อมโลที่หมุนบนรอบๆตรงนี้เป็นทวนเข็มนาฬิกา สิบเจ็ดตอนทุ่มหนึ่งนะฮะสิบเจ็ด สิบแปดตอนตีหนึ่งนะฮะแล้วก็สิบแปดตอนเจ็ดโมงเช้านะครับ จะเห็นว่าเริ่มมีพายุมองทางขวาของเฟรมเข้ามาในเฟรมแล้วก็คือเป็นพายุที่เกิดจาก ลักษณะมวลอากาศเย็นที่ช้อนจากในในมหาสมุทรแปซิฟิกนะเกิดเป็นพายุแล้วก็ขยับเลื่อนจากด้านตะวันออกฟิลิปปินส์นะฮะตะวันออกเฉียงใต้ข้ามมาอยู่ทางด้านตะวันตกแล้วนะครับตะวันตก หลังจากนั้นพายุนี้ก็จะเคลื่อนที่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับไม่เข้าไทยและไม่เข้าบนแผ่นดินแล้วด้วยนะครับส่วนด้านซ้ายก็มีการพัฒนาตัวอยู่โดยเฉพาะในช่วงของวันที่สิบเก้าตอนตีหนึ่งวันที่สิบเก้าตอนเจ็ดโมงเช้าเริ่มกำลังแรงขึ้น เพราะว่าคาดว่ามวลอากาศเย็นที่เราวิเคราะห์ได้ว่าเส้นพันสิบห้าเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วดูต่อไปก็จะเส้นพันสิบห้าขยับเข้ามาอีกนะครับแล้วก็ ตอนประมาณวันที่ยี่สิบตีหนึ่งมันก็พัฒนาเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงอยู่ตรงนี้หัวเกาะสุมาตรานะครับแล้วก็มีทิศขยับมาทางทิศตะวันตกนะฮะซึ่งมันยังมีสอง สองวงกลมนี่แสดงมันแรงขึ้นนะครับ ก็จากการช้อนของอากาศเย็นในซีกโลกเหนือกับอากาศเย็นในซีกโลกใต้คือสองขั้วโลกสองขั้วนะฮะขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เนี่ย เกิดมีความกดอากาศสูงแผ่ลงมาพร้อมๆกันก็บีบคั้นร่องซึ่งในตัวนี้อยู่ในแนวร่องเป็นหย่อมโลนะครับเมื่อมันยกตัวก็สปรินต์เป็นพายุเนี่ยทีนี้มันเคลื่อนที่ยังไงก็เคลื่อนที่ตามลมระดับห้าร้อยซึ่งเดี๋ยวเราจะกดให้ดู ก็เคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกเอ้ยทิศตะวันออกก็คือมาทางประเทศไทยเนี่ยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่ จังหวัดทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตกตั้งแต่ระนองนะฮะพังงาภูเก็ตอย่างเงี้ยเข้ามา แล้วก็ ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะฮะที่เห็นเข้าเฉียงเฉียงลงมาอย่างนี้ แล้วก็เมื่อมันเคลื่อนที่ใกล้เข้ามามวลอากาศเย็นก็แผ่ลงมาพอดีเดี๋ยวถอยหลังให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ทำให้มันไม่ได้แรงขึ้นนะฮะมันหมายความว่าเพราะว่าถ้ามันเคลื่อนที่ต่ำเนี่ย มันจะแรงแรงน้อยลงเพราะว่ามันจะคลายตัวไปกับค่า Coriolis นะฮะค่าแรงเหวี่ยงของโลกเนี่ยถ้า สิ่งใดๆที่หมุนในทวนเข็มนาฬิกาวิ่งลู่แบบเป็นทิศดิ่งลงอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะอ่อนกำลังลงนะครับอย่างตอนนี้มันอยู่ตรงนี้แล้วมันดิ่งลงมันก็จะคลายตัวแล้วก็อ่อนกำลัง ฝนที่ตกก็จะมีทั้งฝนหนักก็สีม่วงสีน้ำเงินก็ฝนปานกลางเข้าสู่ภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับจริงๆก็ถ้าเริ่มคือภูเก็ตนะฮะระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ข้ามไปทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็คือแถว สุราษฎร์นครศรีอะไรเงี้ยซึ่งเราจะสังเกตฝนจากค่าปริมาณฝนที่เพิ่มขึ้นในแบบจำลอง อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับที่เป็นที่เป็นกราฟที่ผมทำเป็นจุดพิกัดให้นะครับแต่นี่เป็นภาพรวมของฝนที่ตก อันนี้วันที่ยี่สิบสองตอนทุ่มหนึ่งต่อมายี่สิบสามตอนตีหนึ่งต่อมาภาพสุดท้ายคือวันที่ยี่สิบสามตอนเจ็ดโมงเช้านะครับ ก็จะมีฝนเกิดขึ้นในช่องแคบมาลากาแล้วก็มีนอร์ทอีสต์ลงมาก็ทำให้มีฝนในนี้ด้วยนะครับ ในทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วยแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นก็ตกในทะเลนะครับเนี่ยปะทะเข้ามาก็ตกขอบด้านนี้นะครับ อันนี้เป็นกรณีศึกษาน่าสนใจมากนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ